สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะอาบิเดียสวัสดีค่ะโน่นลูกคุโซโน่นหันหน้าไปหาคุณลุงคุณป้าสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกินคะ โอ้วันนี้กิ๊บก็จะมาทำไอ้นี่ค่ะแกงหน่อไม้จ้ะแกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะมีหมูสามชั้นมาค่ะแล้วก็หน่อไม้อันนี้ต้มมาเรียบร้อยค่ะก็กำลังต้มน้ำนี่แหละค่ะไอ้ ย่านงย่านางจ้ะ <laughs> แล้วก็จะผัดไอ้นี่ค่ะไอ้ผัดฉู่ฉี่กุ้งให้โรเบิร์ตค่ะ กะทิก็ร้อนจนร้อนแล้วร้อนอีกค่ะ <laughs> อ่ะบิเดียนะเอากระต่ายมาโชว์คุณลุงคุณป้าก่อนเดี๋ยวรอไอ้นี่ก่อนจะน้ำใบย่านางไอ้ ร้อนก่อนค่ะเนาะเดี๋ยวกิ๊บผัดไอ้นี่ก่อนค่ะ ฉู่ฉี่กุ้งก่อน โอ้นนไปให้คุณลุงคุณป้าชูดูสิอ่ะโชว์ก่อนทำยังไงไหนกระโปรงขาดทำยังไงไหนกระโปรงขาดอยู่ตรงไหนนี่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 วันนี้กระโปรงขาดค่ะเนี่ยชุดขาดจ้ะนี่
Bye.
<laughs> ไปโดนไปเกี่ยวกับที่ไอ้นี่มา เกี่ยวกับเครื่องทำความอุ่นค่ะ <laughs> ขาดนะชุดโปรดน้องบิเดียเลยค่ะมีชุดสวยอยู่ชุดเดียวขาดจ่อย
Ga je bootje varen bij je?
Ja.
เยอะ เออ
In de box? In de bootje varen in de box?
Ja.
Ga maar zitten.
เยอะเออ กล่องอันนี้ก็เอามา จากข้างบนจ้ะอ่ะป้าป้าก็มา กิ๊บใส่น้ำไอ้กะทิก่อนค่ะโอ้โอ้ ก็มาใกล้กันเนาะ ใส่กะทิแล้วก็จะทอดหมูด้วยค่ะนี่ทอดหมูให้บิเดียด้วยจะหมักมาเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวทำน้ำไอ้นี่ก่อนค่ะ น้ำฉู่ฉี่กุ้ง ไม่รู้ฉู่ฉี่กุ้งอะไรค่ะใส่ผักมั่วไปหมดเลย นี่จะไอ้ไอ้น้ำใบย่านางค่ะนี่ซื้อมาจากโตโก้ค่ะร้านขายของเอเชีย อันละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวกิ๊บใส่ตะไคร้ก่อนค่ะ อันนี้ก็ผสมน้ำด้วยค่ะเพราะว่าไอ้กล่องเดียวไม่พอค่ะกระป๋องเดียวไม่พอนะน้ำใบย่านางจ้ะก็เลยเอาน้ำผสมลงไปแล้วค่ะ แล้วก็พริกเดี๋ยวเอา เอาไว้ใส่ทีหลังจะพริกเอาไว้ใส่ทีหลังเนาะ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลูกนอนไปขี่เรือไปนั่งเรือไปไปไป นั่งเรือไปเลยจ้ะ เออให้มาม่าทำกับข้าวให้ป๊าป๊าก่อน เออ น้ำร้อนแล้วค่ะ ก็กิ๊บใส่หมูสามชั้นเลยค่ะ หมูสามชั้นไปแกงแซ่บๆค่ะวันนี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ กุ้งค่ะกุ้งเออกุ้งแล้วก็ใบมะกรูดจ้ะ กิ๊บก็ใส่ลงไปเลย โอ้ขึ้นไปโต๊ะอีกแล้วน้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่นี่เลยค่ะ ฉูฉี่กุ้งใส่ผักค่ะ <laughs> โรเบิร์ตถ้าไม่ใส่ผักก็ไม่อยากจะกินหรอกค่ะ ก็เลยต้องเอาผักใส่ด้วยค่ะ รอก่อน น้องบิเดียอย่าไปขึ้นบนโต๊ะได้ลูกโอ้โอ้หมูก็จะทอดแล้วจ้ะหมู <laughs> โรเบิร์ตชี้มาหมูหมูหมู อ่ะทำสามอย่างอ่ะให้บิเดีย
Mama.
หมูด้วยค่ะเดี๋ยวทอดหมูให้น้องบิเดียก่อนค่ะ จะได้เสร็จพร้อมๆกันค่ะ โอ้โอ
I.
หมูหมักใส่กระเทียมพริกไทยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำจ้ะ เอาเบาไฟก่อนมาป่าใกล้กันนะยอด็อกเตอร์
Wat doe jij? Hangen? Oef- Oefenen? Hangen?
Mama.
อะไรลูก ลงมาลงมา <laughs> ลงมา
Mama.
ฮัลโหลลงมาลงมาทำกับข้าวก่อนอ่ะร้องเพลง
Gaan we een bootje varen? Hey.
<laughs> ไปร้องเพลง
In de box. Gaan we een bootje varen. Kom maar, ga er maar in.
ลงมา ลงมา
Oh, oh.
อ่ะมาอีกเด้อฟันเนาะ อย่า นี่ค่ะผักค่ะทั้งแครอททั้ง เออบรอกโคลีทั้งเห็ดจะใส่ไปเลยค่ะ ฉูฉี่ฝรั่ง <laughs> เขาชอบแบบนี้จ้ะก็เลยทำแบบนี้ให้เขาค่ะ นี่แหละค่ะคลิปก็ทำแต่แบบนี้แหละจ้ะให้โรเบิร์ตเขาชอบใส่ผักเยอะๆค่ะเนาะ เออบิเดีย มานี่เลยบิเดียไปไหนโอ้เดี๋ยวก็ไปใส่รองเท้าอีก ใส่รองเท้าไม่ได้ก็ไอ้นี่อีกร้องไห้ <laughs> อ่าเดี๋ยวโอ้หมูเยอะทอดให้ทั้งสองคนเลยจ้ะโรเบิร์ตกินสามคนนี่แหละค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วหมูมาป้าปาก็มาด้วยใช่ไหม รีบใส่หน่อไม้ก่อนจ้ะหมูสุกแป๊บเดียวค่ะเนาะ อยากกินแกงหน่อไม้ใส่ไอ้นี่ค่ะใส่หมูสามชั้นจ้ะวันนี้ โอ้
Oh, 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 wat doe jij? Wat heb jij? Oh, mooie schoenen.
เอาใส่รองเท้า อ่ะทำไมให้มาม่าช่วยเหรออ่ะมาม่าช่วยอ่ะก็มาเออซิเจน
Nine.
อ่ะนอนนอนทำไมใส่รองเท้าจะไปนอนทำไมโอ้ย ใส่เข้าไป ใส่รองเท้าให้ลูกก่อนจ้ะทีนี้โอ้ ไม่เมื่อไหร่ละฟ้องข่อย <laughs> เอาไป โอ้ยใส่รองเท้านี่อ่ะยืน ไป อ่ะไปร้องเพลงให้คุณลุงคุณป้าฟังไป อ่ะเออ ไปละย้ำมี ย้ำมีใช่ไหม
Wat doe jij?
ไม่จะปาไกลมาเฮลร่มเลยจ้ะ โอ้ยไม่อยากจะ
Oh, Bidia.
โน่นจ้ะบิเดียเขาของเล่นเขาค่ะร้านเป็นซีนป้าป่าโน่นค่ะโอ้ยไม่อยากจะพูดแล้วค่ะโน่น ฉูฉี่กุ้งก็เสร็จแล้วล่ะค่ะอร่อยแล้วจ้ะแล้วก็หมู หมูก็สุกแล้วล่ะค่ะของน้องบิเดียเดี๋ยวมันจะเหนียวไปจ้ะเนาะอ่าสุกแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงของบิเดียใส่ปลาร้าก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกิ๊บจะตักให้บิเดียด้วยค่ะเผื่อว่าบิเดียเขาอยาก <laughs> ซดน้ำจ้ะเดี๋ยวมาแย่งแม่อีกค่ะชูรสนิดนึงค่ะเดี๋ยวค่อยใส่พริกค่ะบิเดียไอละ <laughs> ได้กลิ่นไหมนี่บอกบิเดียโอ้เดี๋ยวตักให้น้องบิเดียก่อนค่ะนิดนึงเผื่อเขาอยากซดจ้ะเนาะหน่อไม้นี่ก็กรอบกรอบค่ะพี่ใจที่ร้านอาหารไทยแนะนำมาค่ะซื้อมาจากร้านขายของเอเชียค่ะแบบเนี้ยกรอบดีเขาบอกค่ะก็เลยซื้อมานี่เอาแค่นี้แหละให้บิเดีย แล้วก็กิ๊บก็จะใส่พริกค่ะนี่พริกเข้าไปแล้วก็ไอ้นี่ค่ะข้าวเบือจ้ะตำมาแล้วค่ะเนาะ
Wat is dat?
sticky rice
Oh.
ข้าวเบือให้เหนียวเหนียวย่าเนื้อบิดย่ะใส่อีกนิดนึงก่อนจ้ะลงมาใกล้กันอะไรลูกเสร็จแล้วอาหารเสร็จแล้วกับข้าวเสร็จแล้วเออเดี๋ยวรอก่อนลูกรอแป๊บนึงโอ้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงก็เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะแกงหน่อไม้เหนียวแล้วจ้ะได้ที่แล้วอร่อยแล้วค่ะโอ้ยอาตักเลยเอาเสร็จแล้วค่ะอ่านตาโฟไปเดียเอาไปกินข้าวลูกกินข้าวเร็วๆค่ะเอออ่านตาโฟ
Heel met.
มาค่ะทุกคนมาทานข้าวเย็นด้วยกันจ้ะวันนี้ก็มีแกงหน่อไม้ค่ะเนาะใส่หมูสามชั้นค่ะแล้วก็พะแนงกุ้งค่ะ <laughs> อ่ะ smakelijk eten ค่ะ
Smakelijk eten.
กินแล้วจ้ะ รอไม่ไหว
Sawadika.
ถอดเสื้อออกไหมลูกเอ๊ะวันนี้สว่างเลย
บัง
เออมันว่ามันร้อนถอดเสื้อก่อนก็
บัง
Kom maar.
เออให้ป๊าป๊าถอดให้ก่อนค่ะ เออนี่หมูทอดแล้วก็แครอทค่ะเอากินเลย เอาบิเดียเอาหมูทอดด้วยอ่ะ แกงหน่อไม้ก็มีนะมีแผนสองด้วย <laughs> ต้องมีแผนสองจ้ะเผื่อบิเดียเขา
Even eentje pakken van jou hoor.
อยาก เออเผื่อบิเดียเขาไอ้นี่ค่ะกิ๊บก็ตำถั่วมาด้วยค่ะวันนี้
Lydia. Hm.
ตำถั่วมากินกับแกงหน่อไม้นี่แหละจ้ะ
ใหญ่ ใหญ่
ตำถั่วไหมลูกหนูเอาไอ้นี่ไหม
ใหญ่
แกงหน่อไม้เอาไหม
เด็ก
เผ็ดเออเผ็ด
ใหญ่
ไอ้ซุปอืมนั่น อันนี้แกงหน่อไม้ อันช้อนเอาเอาช้อนลงมาลูกเออ
Hoe soepje?
เอาช้อนลงมาซด เป็นยังไง
สี
อันนี้หน่อไม้ลูก โอ้มันหกแล้วไปเดียว เอาข้าวใส่ด้วยค่ะอันนั้นหน่อไม้ไม่ต้องไปกินหรอก <laughs> มีเดียวิวบามบูเอเตอร์
บังบู
อันนี้มาม่าทำแบบนี้ให้จ้ำ
Met sticky rijst.
Ja, deze voor de kinderen. Ja.
Proost.
กินไปเลยค่ะ <laughs> Lekker.
<laughs> Ze gooit ernaast.
Wat is dat?
Ze gooit er, ze wil happen en ze gooit ernaast.
Deze is, ik vind uh, niet zo handig voor Bidia de lepel. Bidia เอาช้อนใหญ่ดีกว่า
Oh,
ลูก
moet ze de andere lepel?
เนี่ย
Hm.
มันช้อนเล็กเอาบิเดียเอาช้อนใหญ่นี่อ่ะเอาช้อนนี้มาให้
ใหญ่
เออเอาช้อนใหญ่ดีกว่าลูก
ใหญ่เล็ก
เอออันนั้นเล็กอันนี้ใหญ่มันซดง่ายกว่า เออ <laughs> ช้อนเล็กมันซดแล้วมันหลุด ไอไอซุปมันไอนี่จ้ะ มัน กินไม่สะดวก อืม อืมแกงหน่อไม้อย่างแซ่บเลยจ้ะ Kan ook proeven, ja.
Bamboe.
Beetje.
Mhm.
อืม Lekker. อืม
Zeker. Mhm. Zo, Lydia, zo.
เอาหมูทอดไหมลูก โอ้ยบิเดียใกล้กันนะ
Bamboe t-shirt.
ใส่นี่ไหม ใส่นี่ไหม
No.
โนเออ
Wat?
เอา
No.
ถ้าอย่างนั้นต้องระวังเอาไม่ใส่ไม่ใส่ก็ไม่ใส่ลูกเอาไม่ใส่ ไม่ใส่มาม่าไม่ใส่เอาไปทิ้ง แล้ว
Als jij net zo netjes eet als papa en mama, je hoeft niet te doen.
อืม อืม อย่า ใส่สนุกได้
Ja, daarom.
อืมวิเดียยังเป็นเด็กอยู่ เนอะ กลายไปหมดเลยจ้ะ
Mm.
ยังไหม
Beetje pittig, hè? Beetje pittig.
เบจะพิตะเวียเผ็ดจริงอืมหมูทอดเล็กเหรออืมแครอทกินไปลูกไก่บิเดียเอ็ดอกแครอทนะ
Ja, goed.
ไข่
Voor de soep.
ไข่ใส่ซุปละโอ้
Ze mist groente. <laughs>
เฮ้ยบิเดียนี่เขาจ้ำแบบนี้กับข้าวเหนียวนี่น้ำแกงหน่อไม้อืมจ้ำเอาจ้ำไป
Oi.
โอ้ย
Hoi.
เบียร์เบียร์จะพรูไปอืมแล้วก็ อร่อยอยู่จ้ะ
Wat is dat? Wil je ook wat drinken?
เอ็ดมาเอ็ดมา
Nam.
น้ำ
Nee.
Met siroop, een beetje.
Bier.
เบียร์ไม่ใช่ไวน์
Nou, we moeten straks even proosten doen. Huh?
เบียร์จ้ะโอ้ยข้าวเหนียวจะนึ่งใหม่ๆวันนี้ไม่ได้นึ่งตอนบ่ายสาม <laughs> ถ้านึ่งบ่ายสามมันจะไม่ติดมือค่ะอืมหน่อไม้นี่พี่ใจบอกว่ากรอบจ้ะกรอบมาก
Is dit rood?
ไหนลองชิมสิ
Oh.
ว่าใส่เยอะ
<clears throat> Rode curry, deze?
เย่
Beetje oranje, hè? Mooie kleur.
อื
Ja, lekker.
ม หน่อไม้นี่
Hm?
เฮ้ยกลัวกั้นแบบนี้จะเล็กอ่ะ
Oh.
อยู่ไทยบายใจให้มาก๋วยเตี๋ยว
Die bamboe.
อย่าแอคเล็กอ่ะ
Oh, er zijn heel veel soorten, hè?
อย่ามาจากประเทศจีนจะอร่อยมากเลยกรอบ
Go, Mama.
Even proberen een stukje.
Mama, go, Mama.
โอ้ข้าวหมดแล้วลูกโอ้โอ้โอ้ข้าวหมดแล้วโอ้ไปเดียดาแล้วเดี๋ยวลูกเอาเอาเอาไปเอาไปใส่ซุปหมดเลย
Hm. Ja.
กลัวกั้นนะเล็กกับมันกรอบจะเออหน่อไม้นี่พี่ใจบอกบอกว่าซื้อไปแกงอร่อยจะอร่อยจริงๆกรอบแต่ว่าแพงจะถุงหนึ่งห้ายูโร <laughs> ห้ายูโรกว่านะเกือบสองร้อยไฟไฟยูโรไปเออสัก
Oeh.
เบจเดือ
Mm.
แพงแต่ว่าอร่อยดีจ้ะเอาพอหรือยังข้าวน่ะนะอืมเอาเอาอย่าเอาใส่ซุปลูกเอาใส่ปาก <laughs> เอาหมูไหมไหนหมูทอดเอาไหมนี่หมูหมูอุดอุด
No.
ไม่เอาเอาข้าวกับอุ้ยจำข้าวกับน้ำไอ้นี่ค่ะ
Yummy?
น้ำไอ้แกงหน่อไม้ลูกแม่คักคัก <laughs> พี่เก่งแต่ว่าลูกแม่
Look man, kakak.
ลูกแม่คัก เออมาม่ากินเจียนี่ป๊าป๊ากินเจียนะอีสานตัวเล็ก
Oh. Mhm. Goed toch?
อืม
Mama, jou.
อืม
Papa.
ป๊าป๊าอะไร
Mhm.
ปิดเทอมจ้ะบิเดียหกอาทิตย์ค่ะ High school is dik zes weken นะ นะประกันสิ
Zomervakantie, hè?
Summer จ้ะเขามีวันหยุด summer ค่ะหกอาทิตย์ เปิดเทอมอีกทีวันที่สี่กันยาค่ะ อืม เดี๋ยวป๊าป๊าพาไปเที่ยวไหนฮะป๊าป๊า breng je naar ไอ Aquazoo
Ja, en naar kinderboerderij,
<laughs> สวนสัตว์ เออ
speeltuin.
ไปสวนสัตว์บิเดีย อืม
ไปที่จ้า
ไปขี่ชิงช้า <laughs> อืม
Kinderboerderij, dat is ook leuk. Ja?
บิเดียบอกว่าไปขี่ชิงช้าจ้ะ
Hm? Aquazoo. Hm?
เฮ้ยป๊าป๊าพาไปสวนสัตว์ พาคุณลุงคุณป้าไปเที่ยวสวนสัตว์ <laughs> โอ้ย คุณพี่ เอฟ ซี ก็บอกว่า ไม่พาไปเที่ยวเลยช่วงนี้ ไม่ได้ไปเลยจริงๆเลยค่ะ ทำงานค่ะเนาะทำงานแล้วก็ วันถ้าป๊าป๊าโรเบิร์ตไม่ไป <laughs> พาไปก็ไม่ได้ไปจ้ะ Vakantie we gaan ergens hè
Mhm.
even kijken เดี๋ยววันหยุดบิเดียนี่แหละจ้ะเดี๋ยวจะพากันไปอยู่ค่ะ ไม่รู้จะไปไหน <laughs> กิฟอยากพาทุกคนไปดูที่อะไรนะป๊าป๊า Schans วะ Wat is dat?
Gaan Schans?
Wat?
Zaanse Schans?
Schans จ้ะจะมีพวกไอ้ไอ้อะไรนะกังหันลมของคนดัตช์นี่จ้ะที่ท่องเที่ยวอีกที่สวยงามอีกที่หนึ่งค่ะของเนเธอร์แลนด์จ้ะกิฟก็ไม่เคยไปค่ะอยากพาทุกคนไปดูมากเลย
Mhm.
แต่ว่าโซเฟอร์เขายังไม่พาไป <laughs> รอโซเฟอร์พาไปก่อน Schans Schans
Zaanse Schans.
Schans Schans มีแต่
Moeilijk om te zeggen.
อืม Veel ook ไอ้ veel windmill จ้ะ
Ja, en water.
Molen มีน้ำมีบรรยากาศดีอยู่จ้ะสวยอยู่อยากพาทุกคนไปดูอยู่ค่ะ อีกที่หนึ่งที่กิฟอยากพาทุกคนไปดูค่ะ มาอยู่แปดปีแล้วยังไม่ไปเลย <laughs> ไม่เคยไปเลย Ben je ooit geweest daar?
Ik kan me niet herinneren.
อือ Echt waar?
Ik, ik weet het niet. Misschien wel. Ik denk het wel. Mmm, ja.
จำน้ำแกงหน่อไม้เอาไปเลยลุยเลยไปเดี๋ยวกินเสร็จไปอาบน้ำโรเบิร์ตบอกว่าจำไม่ได้จะไปตอนไหน สงสัยไม่เคยไป Never gaan nooit ค่ะ <laughs> Nooit gegaan
ไป
Leuk om te zien daar denk ik hè. ยิบเคย เห็นเลยเพื่อนเอาลงเฟซบุ๊กอยู่จะน่าไปน่าสนุกดีค่ะ
Mooi gebied, hè? Mhm.
สวยดี พาไปเดียไปดูกังหันลม อืม พาคุณลุงคุณป้าไปเที่ยวก่อน
Mama.
เอาอะไรลูก
Wil je drinken?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำบ่ เอาหมูหมูทอดเอา เอาอะไรลูก ไอ้อย่าไปจับหน้าตัวเอง อืม อืมเอามาเช็ดให้
Yummy?
เอาอะไรเช็ดมือบ่ลูก
Hm?
ยัมมี่ อร่อยไหม
Beetje drinken?
เออ
Ja.
นี่
เย่
Siroop? Zie je hebt een rijstkorreltje op je hoofd. Zo. <laughs> Nou, pak je hem. Proost.
Proost. เอามาอบ อืม
Proost.
ชนแก้วอืม
Zo'n geel.
อืม พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
Genoeg.
<laughs> ดื่มด้วยลูก
เบียร์
เบียร์ <laughs> ไม่ใช่เบียร์เบียร์
Bier. Dat doe net alsof, hè? Fake, een beetje fake.
น้ำเปล่าลูกน้ำเปล่าหนูดื่มเบียร์ยังไม่ได้เบียร์ยังเด็ก
เบียร์เบียร์
เฮ้ยลูกพ่อเนาะ
Kom maar, papa.
Nee, nee, nee.
อืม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 
Zet hem hier even neer.
อืม พอก่อนลูกพอก่อน กินหมูก่อน แล้วก็มือไปเล่นละ
ไก่ไก่
ไก่อะไรหมู พูดสิหมู เออไม่ใช่ไก่หมู เดี๋ยววันไหนป๊าป๊าโรเบิร์ตว่างเดี๋ยว ชวนไปเที่ยว <laughs> นะป๊าป๊าอ๋อเดี๋ยวฟลายเป็นบคานาคันสคัน
Hm? Ja, even kijken hè, waar we heen gaan.
กิ๊บพูดไม่ถูกจ้ะกิ๊บ
Verrassing. Surprise.
โรเบิร์ตบอกว่าเซอร์ไพรส์จ้ะเดี๋ยวพาไปวันไหนเดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้าไปเที่ยวจ้ะ กิ๊บก็อยากพาทุกคนไปอยู่จ้ะแต่ว่าบางครั้งก็ไม่รู้จะไปไหน <laughs> อืมต้องคิดสถานที่ก่อนค่ะเนาะ แล้วก็โซเฟอร์จ้ะสำคัญขับรถไม่เป็นจ้ะกิ๊บ <laughs> ปั่นแต่จักรยาน ต้องอาศัยโรเบิร์ตค่ะ ไอ้ไหมไอ้ทอดหมูแซ่บแซ่บบิเดียทอดหมู โซเล็กอ่ะ หืม
Yummy?
เคี้ยวอะไรลูก อะไรน่ะหมูเหรอ เคี้ยวดีๆนะ
Papa, Mama, Papa, au, au, Mama.
เอาเอาอะไรลูกเอ้ยมือมือมือ น่ากลัวจังเลยว่ามือ
Wat is er, Bidia? Hm?
เอาอะไรลูก หลอดไฟนี่ซ่อมเรียบร้อยจ้ะ
Hm.
มีไฟแล้วอืมเปิดแล้วไฟอ่ะบิจะห้ามทำพังอีกเด้อ
<clears throat>
Niet kapot maken hè. Niet weer kapot maken. ห้ามไปทำไอ้นี่อีกโคมไฟพังอีกเดี๋ยวไม่มีไฟกินข้าวหรอก
หมู
อืม
Wat nou? Genoeg?
ปูหนู
เอาซุป
ปู
ขนุกพอแล้วเหรออิ่มแล้ว โอ้โอ้โอ้ ชอบซุปหน่อไม้จะจับถ้วยซด
นอน
หืม
ร้อน
ร้อนไม่ร้อนแล้ว
Hm, komkommer, lekker, Bidia.
อืมป๊าป๊าเอ็ดเลย groenten แครอทใส่เอ็ดนี่โซเฟล groenten
Komkommer, Bidia.
อื มหกแล้ว อืม แซ่บปะ แซ่บป่ะแม่ลูกแซ่บ
Wil je komkommer? Groot stuk, hè?
อู้แบบนี้
อ่า
นี่จะเปรี้ยว
Doe maar eruit. <laughs> Ze pakt het.
นั่นใครบอกให้กินหมดลูกกัดกัดเนี่ย อืม
Pak maar met de hand.
เอา
มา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 เก้า
มา เอาข้าวเอา ข้าวเหนียว อืม ข้าวเหนียว อืม อืมจับช่วย
Voorzichtig, Bidia.
หมดแล้วโอ้เอาน้ำให้น้อยไปนะพี่เดียเนาะ นึกว่าจะไม่กิน แซ่บแล้ว เจอปลาร้า <laughs> ฟิชซอสปลาร้าแล้วก็
Yummy? Lydia, yummy?
หมดเลยอิ่มหรือยัง โฟ ป้า ฟังเสียงชดเลยจะแซ่บไม่แซ่บ เอ้ยเอาละเอาละคืออะไร อิ่มหรือยังอิ่มหรือยัง บีเดีย ไหน มันหมดแล้วลูกเออเดี๋ยวโอ้ค่อยเอาใหม่เออเดี๋ยววันหลังแม่แกงให้กินใหม่ลูก ป้าบอกการเอฟเฟิร์นบายบายเจ๊กันปะเดี๋ยวลาลาคุณลุงคุณป้าก่อนปึ๊บเยอะป้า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 เอฟเฟิร์นบายบายเจ๊กันใส่ซิโฟ
Champignon? Ja.
โอ้ ยะ
Andere smaak.
อิ่มแล้วละจ้ะ
อืมอืม
เล่น
<laughs> Niet lekker?
เห็นไหม ใส่ซิโฟอิ่มแล้วบอ กว่าอิ่ม
Nee, ze vindt niet lekker, joh.
เยอะมาสิเขาฝันแชมปิญองเนาะ
Ja, daarom. Maar met deze
เขาชอบกินเห็ดจ้ะแต่ว่า อิ่มแล้ว
is een andere smaak misschien.
อย่า allesมา <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye.
ใหญ่
สวัสดีครับ
หน่อไม้ลูกเอาบ๊ายบายก่อนลูกทำยังไงบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บ คุดโซเก่งมากเลยค่ะ
Goed gedaan.